งานสวยออกอีกแล้วใบนี้ อุณหภูมิดีด้วย มีผล test นะจ๊ะ งานจากทาง มังกร MSI เพจหลัง วิ มีเลอะเลอะหน่อยนึงนะครับ แต่แค่หน่อยเดียว HDMI DisplayPort 2 พอร์ต test ให้หมดแล้ว แล้วตรงนี้เป็นเหล็กไม่มีรู เท่ากับมี 3 พอร์ต ต่อไฟเพิ่มเท่าไหร่ 6 pin ครับ ตรงนี้นะครับ มี heat pipe ตรงนี้ใหญ่ๆ เวลาเล่นแล้วอย่าไปจับมันล่ะ มันจะร้อนมือ อะไรอีกอะ ด้านหลังเป็นอย่างนี้ มีวอยจากทาง JB มี วอยประกัน แล้วก็ Serial Number ตามนี้เลยครับ นี่ตรงนี้ อันนี้คือ Serial Number จาก บาร์โค้ดเลยของทาง คาดการว่า MSI เนาะ แต่เนี้ยของทาง JB ก็มีชื่ออยู่ เดี๋ยวแพ็คไปให้อย่างดีนะครับ สวยๆ โอเค จัดไป ไปในกล่องไซส์ C นะ ค่อยๆไป นี่วางไปนุ่มๆนะ ห่อด้วยบับเบิ้ลก่อน นี่คือด้านข้างก่อน แล้วค่อยจะห่อด้านยาวอีกที แล้วก็รองพื้นกล่อง เดี๋ยวค่อย ยัดข้าง ตึ๊บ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  แบบนี้ วาง วัดคัดเทียบขนาด นี้ ตัดชึบ ขอบคุณ user ที่มารับไปดูแลครับ น้องคงดีใจมาก น้องเคยผ่านการทดสอบอยู่บน YouTube ผมแล้ว ดีใจมากที่จะได้ไปใช้งานกับ user ที่จะดูแล คนต่อไป ถึงแม้ว่าด้านหลังน้องจะมีรอยหน่อยนึง รอยเล็กน้อย กรรไกรหายไปแล้ว เฮ้ย อ้าว หายไปเลย ไหนวะ กรรไกรหายไปไหนวะเนี่ย อ๋อ นี่ เจอแล้ว ชึบ โอเค แขวนไว้แล้วลืม จะคัดสรรสินค้าให้ดี หาแหล่งที่ดี คัดให้ดี ต้องทำให้เต็มที่ อะไรไม่ดีก็ หนีให้ไว อะไรที่ดีๆก็ ให้อยู่ ในชีวิตต่อไป ลองพื้นก่อน นี่แล้วกัน นุ่มดี นุ่มๆนะ อ่ะ อันนี้อีกชั้นหนึ่ง นุ่มๆ วางลงไป โอ้ พอดีอยู่นะ และด้านนี้ก็ห่อหนาแล้ว เหลือแต่ยัดด้านข้าง เอาอะไรมายัดดีวะ ตัดกล่องนี้มายัดดีวะ อยู่ตรงลูกตาพอดีจับเลย จับตัดเลย เอาคัตเตอร์ไป ไหน เอาอีกแล้ว หาขาไม่เจออีกแล้ว เฮ้ย อีกแล้ว เมื่อวานเอาไปตัดกล่อง ซื้อกล่องมาเพิ่มเพียบเลย อ่ะ อันนี้ อย่างนี้ดีกว่าเนาะ นี่ เป็นชุดเกราะไง ตัดเป็นชุดเกราะป้องกัน ใส่ชุดเกราะให้กับ การ์ดจอก่อน นี่ เฮ้ย ใส่นี้ได้ปะโอ้ ไม่ได้ ไม่ได้ มันพอดีแล้วนี่หว่า มัน หักเลย ไม่สวยอ่ะ เดี๋ยวนะ คำนวณกัน อย่างนี้ดีกว่า เออ เป๊ะ โอ้โห แน่นหนา ไปเดินทางซะ ปึ๊บ ขอบคุณมากนะครับที่รับน้องไปดูแล GTX 1650 4 นั่นเอง ใครสนใจ Vega 556 ทักได้นะครับ น้องสวยและที่สัมผัสก็คือแรง พลังงานสูงดี มีเรื่องความร้อนอยู่ที่ 77-79 องศานะครับ ก็พอรับได้อยู่ ไม่ได้ร้อนแบบก็ปกติอะ ตามที่ผมชอบบ่นนะครับ ตามในคลิปถ้า 78 ถึง 79 เงี้ยก็โอเค ถ้า 85 บวกบวกไปนี่ผมว่ามันก็ สำหรับผมก็จะหงุดหงิด ร้อน จริง ถ้าจะชอบจริงๆก็ต้องมี 70 ถึง 76 ประมาณเนี้ย ชอบเย็นดี ก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่การผลิตของเขา การตั้งค่าของเขา รอบพัดลมบางที อุณหภูมิอาจจะเยอะหน่อย 79 80 แต่รอบพัดลมเขาตั้งมาให้ต่ำๆเนี่ย เสียงมันหมุนมันก็เงียบใช่ป่ะ เหมือนเขาก็ตั้งไว้อย่างนั้น พอมันจะขึ้นไป 80 หน่อยๆ รอบพัดลมก็จะเพิ่มเอง แต่บางรุ่นอาจจะรอบพัดลมมาเยอะหน่อย เพื่อให้อุณหภูมิมันคงลงไปที่ 75 77 แต่เสียงรอบพัดลมก็แล้วแต่ลูกปืนที่อยู่ในใบพัดอีก แล้วก็ตัวใบพัดเอง ว่าผลิตมาได้แข็งแกร่งขนาดไหน ทุกอย่างมันมีรายละเอียดของมันครับ มันอธิบายยาก โอเค ผมก็ไม่ได้รู้ละเอียดนะ ผมพูดตามความรู้สึก ขอบคุณที่รับชมครับ